โหงวเฮ้งของลูกน้องที่สติปัญญาดี แน่นอนว่าผู้บริหารและหัวหน้าทุกคนก็อยากได้ลูกน้องที่สติปัญญาดี และฉลาด เรามาดูด้วยกันนะครับว่าจะเลือกกันยังไง มี3ลักษณะตามนี้นะครับ ข้อ1ครับ หน้าผาก ต้องกว้างและสูงเกิน3นิ้วมือของตัวเอง นะครับ มีสีสันสดใสด้วย นะครับ ข้อ2ตามีประกาย จะตาโตหรือตาเล็กก็ได้ นะครับ แต่ให้พิจารณาประกายตาเป็นหลัก ต้องวาวสดใส เหมือนเพชร นะครับ ตาดำตาขาวต้องตัดกันชัดเจน นะครับไม่ขุ่นมัวมีการกระพริบตาพองาม นะครับ ส่วนข้อ3ครับ ใบหูต้องโค้งได้รูปมีติ่งหูไม่บิดไม่เบี้ยวไม่แหวก ไม่มีตำหนินะครับ ขอบหูด้านบน ควรสูงเสมอคิ้ว นะฮะสูงเสมอคิ้วนะฮะหรือจะสูงกว่าก็จะยิ่งดียิ่งฉลาดนะฮะ ถ้าคุณอยากได้ลูกน้องที่ดีๆมาร่วมทีมมาร่วมงาน กดติดตามผม Alibàba ผมจะสอนคุณถึงวิธีการสัมภาษณ์ โดยใช้หลักโหงวเฮ้งมองหน้าเข้าถึงใจคัดคนใช้คนคบคนให้ ดีกว่าเดิมครับ